วิธีสังเกตการเปลี่ยนแปลงของน้ำขั้นแรก ก็คือการดูสีของน้ำ ถ้าน้ำเปลี่ยนจากสีใสๆแบบนี้ ไปเป็นสีขุ่นๆ และมีตะกอนดินไหลลงมาด้วย นั่นคือสัญญาณอันตรายข้อแรก และถ้าระดับน้ำที่เราเล่นอยู่ มีน้ำขึ้นสูงอย่างรวดเร็ว จนท่วมเหนือรอยตะไคร่น้ำ เราก็ต้องระวังตัว และรีบขึ้นจากน้ำในทันที
ที่ก็จะมีมาตรการก็คือว่าเจ้าหน้าที่ตรงจุดเนี้ยที่ดูแลรักษาความปลอดภัยเนี่ยเขาจะส่งสัญญาณเตือน ส่งสัญญาณเตือนด้วยอะไรบ้าง อันดับแรกเนี่ยเขาจะมีวิทยุนะ แล้วเขาจะวิทยุไปบอกเลยศูนย์บริการนักท่องเที่ยว ให้เฝ้าระวัง ขณะนี้เกิดน้ำป่าไหลหลากแล้ว อันที่สองก็คือเราจะมีสัญญาณไซเรน ที่เป็นช่วยส่งเสียง
เมื่อกี้ใช่ไหมคะ
ใช่ที่น้องเห็นที่ซ้อมอยู่นะคะ
เอ๊ะแล้วถ้าสมมติแบบมีน้ำป่ามากระทันหันน่ะแล้วเรายังเล่นน้ำอยู่อ่ะ แล้วเกิดแบบเราถูกพัดไปเลยอ่ะเราจะทำยังไงอ่ะ
เออเนาะ
เกิดแบบเราไม่ได้ยินอ่ะ
ใช่หรือไม่เราก็ขึ้นมาไม่ทัน